ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ในท้องที่ตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโบราณสถานศิลปะลพบุรีที่มีความงดงามและมีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย เขาพนมรุ้งและปราสาทบนยอดเขา จึงเปรียบเสมือนเขาไกรราช อันเป็นที่ประทับของพระศิวะ และเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางจักรวาลอีกด้วย
สูงเสียดฟ้า ยอดปฏิมากรรม เลอล้ำลีลาน่าอัศจรรย์
พนมรุ้งเด่นเหนือธรณี นารายณ์บรรทม
มหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาปาจิมาสมิงวิรูปโคจามหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาพายาปัสมิงวิรูปโคจามหาราชาติสาภาเคเตปิตุมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอุตรสมิงปุเวโรจา
พี่น้องชาวบุรีรัมย์ได้สร้างขึ้นมาได้ผลิตขึ้นมานะครับด้วยฝีมือของคนในท้องถิ่น นะครับมีของฝากของที่ระลึกเป็นผ้าเป็นเครื่องไม้ เป็นของใช้
วันนี้ถือว่าเป็นพิธีสำคัญที่สุด ในสัปดาห์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือขอพรพระศิวะ พิธีวันนี้ถือว่า ครบถ้วนตามโบราณราชประเพณีทุกประการ นะครับปีนี้การจัดงานก็เรียนว่า เราจะเน้นในเรื่องการ ปฏิบัติ ที่สอดคล้องกับประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม
เลยนะครับ ท่านปักธูปเสร็จแล้วขอความกรุณาท่านกลับเข้าไปนั่งประจำที่ก่อนครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับผม ท่านเดินทางมาพร้อมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ท่านนายแพทย์คำรณชัยศิริครับผม
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านมาเยี่ยมชมหมู่บ้าน
ครับ
โอท็อปของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับขอต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขครับ นี่คือบุรีรัมย์รุ่งเรืองเมืองประถม บรมราชวงศ์จักรีครับ
ศิลปะวัฒนธรรม อันทรงคุณค่าของชนชาติไทย ท่านผู้มีเกียรติครับ เนื่องจากประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่า ปราสาทหินพนมรุ้งเป็นศาสนสถานในลัทธิพราหมณ์และได้แปลงมาจากพุทธสถานในสมัยหลัง
งานมหัศจรรย์พนมรุ้ง
และลำดับต่อไปนี้เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ต้อนรับท่านประธานในพิธีพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุรวิทย์ คนสมบูรณ์เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ตบมือดังๆ
มหัศจรรย์พนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้งก่อสร้างด้วยหินทรายสีชมพู เป็นศาสนสถานโบราณความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรือง ในการจัดงานประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ โดยในภาคเช้าได้มีจัดให้มีพิธีบวงสรวง และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาสักการะบูชา
สร้างมาจากหินทรายสีชมพู เป็นโบราณสถานที่ยิ่งใหญ่สวยงามนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของพวกเราทุกคน การจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง มหัศจรรย์พนมรุ้ง มิราเคิลพนมรุ้ง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล
สัญลักษณ์ของการจัดงานขึ้นเขา พนมรุ้ง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1
ปกป้องประเทศไทย ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยการร่ายรำจาก 81 สาวงามจาก 8 โรงเรียนในชุดบวงสรวงองค์ศิวเทพ
เทวันสถานตระการใหญ่ไพจิตร เทวัน สถานตระการใหญ่ไพจิตร รุ่งเรืองฤทธิ์นาเลิศเอ่ยเลิศลาสุภาวัย ถ้า เอ่ยเรื่องฤทธิเดชเน องค์เท้าเธอศักดิ์สิทธิ์เรื่องฤทธิเดช วังเวทคุณไสยถ้าเอ่ยในไพศาลมา ขอบวงสรวง องค์พระ ศิวะเจ้าเอ๋ย ความดีที่เกื้อหนุน แก่เหล่าข้า ที่ได้ มา บำเพ็ญคุณนา ใต้ร่มพนมรุ้งเอ๋ย
เป็นท่ารำเดียวกันครับแต่ครูฝึกสอนคนละคนครับ และโรงเรียนที่2ครับโรงเรียนกระสังพิทยาคม โรงเรียนที่6ครับโรงเรียนพระพลาชัยพิทยาคม โดยโรงเรียนที่7โรงเรียนนางรอง โดยท่านผู้บริการปัณพัฒน์วิวัฒน์ชัยอาจารย์อาทิตยาจันทร์สองศรีผู้สอน และโรงเรียนที่8โรงเรียนลำปลายมาศ โดยท่านผู้บริการชำนาญบุญวงศ์ อาจารย์สิรินัทปัญญารำและอาจารย์คณิดาพรหมจันทึกเป็นผู้ฝึกสอน และสาวงามทั้ง81คน เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนบุรีรัมย์พูดเขมรได้ทั้งหมด81คนนะครับจะเห็นว่าทุกครั้งทุกปีนั้นบุรีรัมย์เราร่มเย็นเพราะเราจัดงานมหัศจรรย์พนมรุ้งครับ ขนาดถอยนะครับยังอยู่ในจังหวะของนางรำอัปสราอยู่นะครับ วันนี้เธอจะแต่งตัวจนถึงตี 2นะครับจะสังเกตนะครับ การแต่งกายนั้นจะใช้ผ้าสิมตีนแดง แต่ปีนี้ครับปรบมือให้ลูกหลานชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ขบวนแห่พระนางภูปตินทรลักษมีเทวี และเทพพาหนะทั้ง10พระนางภูปตินทรลักษมีเทวี พระมารดาของเจ้าชายนเรนทราทิต ผู้สร้างปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งเสด็จประพาสเขาพนมรุ้งเพื่อถวายสักการะเทพเจ้า พร้อมด้วยนางจริยาสนมเอกได้จัดเครื่องเส้นเครื่องสูงทวัต สาวงามถือดอกบัวร่วมขบวนพร้อมเทพพาหนะทั้ง10ดังนี้ หงส์เป็นเทพพาหนะของพระพรหมประจำทิศเบื้องบน ช้างเป็นเทพพาหนะของพระอินทร์ประจำทิศตะวันออก วัวเป็นเทพพาหนะของพระอีสานประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ระมาด เป็นเทพพาหนะของพระอัคนีประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้ คชสีห์ราชสีห์มีงวงเป็นเทพพาหนะของพระกุเวนประจำทิศเหนือ นกยูงเป็นเทพพาหนะของพระขันธกุมารประจำทิศใต้ นาคเป็นเทพพาหนะของพระวรุณประจำทิศตะวันตก ม้าเป็นเทพพาหนะ ของพระพายประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ รากสดเป็นเทพพาหนะ ของพระนิรฤติประจำทิศตะวันตกเฉียงใต้ และกระบือเป็นเทพพาหนะ ของพระยมประจำทิศเบื้องล่าง
แก้วงามคำขอเชิญพี่น้องพี่น้องแก้วงามคำก็ที่รักเตรียมเอ๋ยมาร้องรำอาใหญ่ ขอเชิญพี่น้องขอเชิญพี่น้องแม่งามคำก็ที่รักเตรียมเอ๋ยมาร้องรำอาใหญ่ ตระการใหญ่ไพจิตร รุ่งเรืองฤทธิ์นา เอ เอยเลิศลาสุธาว
กล่าว ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วม งานมหัศจรรย์พนมรุ้ง ในค่ำคืนนี้ ผมมาที่นี่หลายครั้ง ทุกครั้งที่มาผมก็จะขอพร ท่านจะให้ผมสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการ นะครับขอให้ท่านตั้งใจ ร่วมชม แสงสีเสียง มหัศจรรย์พนมรุ้งของผมณบัดนี้เลยครับขอบคุณครับ
ขุนเขาคีรีนี้ เรียกขานกันสืบมาว่า วนำรุง เป็นแหล่งที่ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน
โอมนมัสสิวายะ ผู้นั้น จะได้รับผลบุญเพิ่มขึ้น โยคีผู้เป็นประมุขแห่งครูอาจารย์ ให้ท่านศรีทิวากรบัณฑิตเตรียมพิธีเทวสักการะ ประพรมน้ำเทวมนตรา ตามกระบวนพิธีหลวง จารึกคำของข้าบนแผ่นศิลา ปักไว้ให้ปรากฏ ส่วนบน มีผ้าพื้นเดียวพาดเอาไว้บนไหล่ ดวงหน้าเปล่งรัศมีขาวนวล ค่อยๆบังเกิดเป็นพลังมหาศาล ของอาทิตยยักษ์
และท่าน ไพศาลสำราญทรัพย์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเฉลิมพลพลวันปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นเรนทรรัศมีวิญญาณแสดงโดยคุณปริษา สงคกุล สุริยะวรมันแสดงโดยพันเอกวินชัยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกผู้แสดงนำเรื่องนเรศวรซึ่งแสดงเป็นเอกาทศรส นเรนทรรัศมีแสดงโดยนางสาวสุชาวดี นางสาวสุกิตา จันทนานุรักษ์และนางสาวพันธิลาสินประสงค์
บุรีรัมย์รุ่งเรืองเมืองบุรีรมย์ธรรมชาติสวยงามอุดมเมืองแปะรื่นรมสมนามธานี เมืองแห่งรอยยิ้ม